ชายคนนี้คือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในจีน แต่ไม่มีใครรู้ว่า เขาเกลียดวัดเกลียดพระพุทธรูปและเกลียดคำว่ากรรมอย่างที่สุด ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยเข้าวัดไม่ไหว้พระไม่ทำบุญ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาขับรถหรูพุ่งเข้าวัดเก่าในชนบท แล้วทุบพระพุทธรูปองค์หนึ่งต่อหน้าคนทั้งวัด สายตาเขาไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่มันคือความเจ็บปวดลึกๆ จากนั้นเขาก็พูดว่า นี่คือสิ่งที่พรากแม่ผมไปตั้งแต่ผมอายุ 9 ขวบ นี่คือรูปปั้นที่เธอกราบ จนลืมลูกตัวเอง วัดเงียบ ผู้คนไม่กล้าพูดอะไร แต่แล้ว สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น ภาพพระที่ถูกทุบเหมือนกลับคืนรูปทีละนิดในทุกวัน และชายคนนี้ก็เริ่มฝันเห็นแม่ของตัวเอง ในฝัน เธอไม่ได้โกรธ เธอแค่ยิ้ม และพูดว่า แม่อโหสิให้ลูก แล้วลูกละให้อภัยตัวเองได้หรือยัง 7 วันหลังจากทุบพระ ชายคนนั้นกลับมาเงียบ ฮ่าฮ่านำดอกบัวขาวมาวางตรงจุดเดิม แล้วนั่งหลับตาอยู่นาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป